เดี๋ยวสคริปต์นี่หมอลำนี่กี่เรื่องอยู่ในนี้ เดี๋ยวหมอลำนี่กี่เรื่อง ห้าเรื่องหรือเปล่า
ว้าย มันหลาย
สี่เรื่องเหรอ บักทอง ลีลาวดี นางยักษ์
สังทอง สังทอง
สังทอง
นาง 12
สี่ห้าเรื่องพุ้นเนาะ
ค่ะ ลำมื้อนี้ลำ
ห้าเรื่องครับ
มื้อนี้ลำห้าเรื่อง
จักไผเป็นไผ รอชม
เอ้ย เป็นหยัง เป็นหยัง
ผู้ใด แล้วก็
เอ๊ะ
เอา ขอกำลังใจจาก FC หน่อย เราจะลุ้นล้านแตกไหมวันนี้
แม่นค่ะ
เออ เอา
ฝากของพ่อแม่ FC ด้วยค่ะเด้อ มาลัยตอนนี้คือ
750,000
750,000 แล้วค่ะ คืนนี้ล่ะค่ะ ลุ้นมาลัย
ค่ะ คืนนี้ 75 ออกแน่นอนค่ะพี่น้อง
ฝากมาลัยรวมนำแน่ให้ศิลปิน เออ
แต่ก็มาลัยรวมนำเด้อค่ะเด้อ อย่าให้เพิ่นหนาลาเด้อค่ะ
เพิ่นบ่มีค่าน้ำมันเมื่อใด บ่มีค่าน้ำมันเมื่อใด
แม่น
เออ เอา เอา เอา
สมาชิกวงมื้อแลงนี่ส่ำกันกับวงใหญ่พุ้นตัวนี้ หลาย
20 พุ้นน่ะ 20 กว่าชีวิตพุ้นน่ะ เพราะว่าตุ้มโฮมเด้ มื้อแลงนี่ตุ้มโฮม
โอ้ย 20 กว่า
อุ้ย บ่ทันมาอีกหลายเด้อลูก
สองรถบัสพุ้นแม่
เขาทักมากับพ่อก็ว่ามาเลยจ้า ก็สิบอกว่าไม่ต้องมาหรอก
มาเลย แต่คันบ่ได้ก็พ่อเป็นคน
ก็บ่ได้ก็บ่ได้ก็เอาในร้านหนึ่ง นี่มาแล้ว
สวัสดีครับ
ไม่อาบน้ำ
กำลังอาบน้ำ ไฟดับ
โอ้ย นั่นแหละ อุ้งอิงมาอาบน้ำพี่ มาสั่น
บท
คำพูดอุ้งอิงนะ
บทสังทองให้
อุ้งอิงมาอาบน้ำพี่
เงินอีหลีโทรไปไหม มาอาบน้ำพี่ มาสั่นว่า ได้มาอาบพี่อีหลี
ได้มาอาบอีหลี
ไม่มีอาบแล้ว เห็นแล้วดังตึ้มมาสั่น
ได้ยินเสียงอันระเบิดโต้ม
โอ้ย เห็นรถไฟฟ้าเขาจะแล่นออกไปเฮ็ดอยู่ครับ
ครับ
บอกไฟระเบิดเยอะ
เสียงระเบิดจนปาก
บอกกับเสียงระเบิดจน
ปากอีนี่แม่ระเบิดถึงปากที่
เดี๋ยวเขาก็สวย
บ่ได้มัน
มันตึงกำลัง
โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ ขอจีบ
โอ้ มาแล้วน้องเบียร์น้องบัส
ตอนนี้กำลังเคลียร์ตัวศิลปินเยอะแยะ เจ้าก็ได้เล่นน้ำหมู่ด้วย จะติดเป็นพระบอก เป็น
โกนหัวเทพวะ
โกนแล้วเนาะ เดี๋ยวอุ้ยโกนหัวพ่อหนูเลย
พ่อสังทอง
วะ พระสังบอก
แม่นพระสัง
เอาบอกสู่พี่สู่น้องฟัง มื้อแลงไลฟ์สดสตรีมมิ่งอย่างดี สตรีมมิ่งแบบคือยังเอาไลฟ์ในกลุ่มปิดจังซี่พี่น้องครับ
บ้านนั่นก็เฮ็ด
พูดแล้ว
เฮ็ดตันนั่นคนน่ะ
ก็ตอนแรกว่าสิเอาไอลิงมาเสียบโทรศัพท์มาซื้อดิ
โอ้ หมายถึงว่าเขาเอาโทรศัพท์ใส่ในนี่ได้เลยตอนนี้
มันก็เลย
นี่ยังน่ะ
ย่านบ่ถูกใจพี่น้อง
เอาเลย
ย่านพี่น้องบ่ม่วนโดนๆ
เอาข้างล่างเนี่ยมื้อแลง
เพราะวันนี้จะเอาให้ร้านแตก
เอาข้างล่างนะคืนนี้
ไปได้ไหมล่ะ ได้อยู่เด้อเนาะ
เพราะว่า
มื้อเช้าเอาเล่นพี่น้องคะ ได้มาอีหลี
เยอะ
วิ่งมา มาอาบน้ำพี่พะนะ ได้มาอีหลี เพราะว่าหม้อไฟแตก
แล้วแต่พอชิตะ แต่ตรงนี้ก็ดีนะ เพราะว่า Wi-Fi มันถึง ตรงนั้น Wi-Fi ไม่ถึง
คือว่าเป็นไฟ
เนี่ย มันเป็น
โอ้ย สนามเป็น โอ้ย ปากเอ้ย
<laughs>
มึงลองผืนสียังขึ้นแหล่เทหนามึงหัน โอ้ แสดงว่าโอ้ยมันคุณภาพ
ไปยังไงก็ลาไอ้ประเดี๋ยวนี้
เขาเสื่องหลายจนไข่
นี่
แสดงว่าค่อยบ่มีคุณภาพมาก
เป็นตะลิตัว
เย้าเฮ็ดจังได๋ไข่
คอยพลิกหน้าพลิกหลังปุ๊บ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 ไปถึงแอร์ว่าอะไรจังไง
บ่แม่นดอกแต่เขามีแห้งน่ะมันสิไข่อยู่ไปยังนี่มันบ่มีแห้งนี่เหรอ
ไปบ่ได้ไปบอกให้เล่าไปอันคนดิน เราขยัน
คุ้มตา
น้ำจะบาทก็เลยพี่ครับ ครับครับ เฮ้ยมันหัวเราะเขาบอกเขาอาบน้ำพี่คนละ
พอมาอาบน้ำพี่นี่ได้ไม่ดีสิ
เอ้าไอเบียร์เป็นยังกูมาแรง
หมอไฟระเบิดต้มมา
แก้วน้ำมา
ปอมีเก่านามามีรจนาครับ
ก็รจนาเด้
ก้อนหินนั่นดิคือว่าก้อนหิน
โอ้มา
รจนา
รจนา
รถก้อนหิน
ต่อต่อ
เป็นต้นไม้มีวะมีต้นไม้ขายวะ
รถ
มาดาพร้อมเตรียมพร้อมแล้ว
แม่หัวประดาบอกเพลง
มันก็เลยจิโหนะ
คือผู้ละเล็กละน้อยไปหาพี่น้องเอ้ยหมดแล้ว
นี่ล่า
ฝากพี่อร่อยเนี่ยวันที่17เด้อ
สังทองมันคือมาม่ากับโรจนาค่ะ
ฮะ
โรจนาไปใส่
มันสิมานํกันกูบ่เอามาแหมเฮ็ดแหมงบ่ได้นี่
เอาไข่แถวเอาอย่างให้กิน
สคริปต์ก็ดิสคริปต์
ฮะ
คือไข่แถวคนเอาอย่างให้เจ้า
กินหลายกินจะกิน
โทษน้ำ
ผู้ใดผู้ใดเอ้า
หัวหน้าวงกับผู้จัดการ
พูดพูดโทษนะประธาน
เราบ่ได้โทษไผ
ขี่รถได้ประมาณ30นาทีเอาติ๊กติ๊กติ๊กเอา
พ่อโทษไง
หนูบ่มีหมู พ่อโทษแน่หนูบ่มีหมู10โมงแสโทรหาเจ้าแต่ว่าอุ้ยเราบ่ทันตื่นดอกไม่มีนะบ่มันเกินไปสองดอก เหลืออีกอยู่ได้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาล่ะ
เดี๋ยวผู้ใดว่าอีกผู้นึงเราผู้ใด
เก็บมาเนี่ย
เอาบัดมามาพร้อมกันเบิดเลยเหรอ
อีนี่มาอีนี่มาฮอดตื่มรถ
เอาเสียร้อน
ตะเวนตะเวนแหม
กลางเดือน
มันเอาตะเวนมานั่นแหมเฮ้ย
พ่ออย่าไปอยู่กับคนแปลกหน้า
ยังไงพวกกันไม่กินแล้วไม่เสียงดังเนี่ย
พ่อ
ดันมือดันมือเลยพ่อหาผู้นั้นเนี่ยผู้นั้นผู้นี้ด้วย
มาพี่วันดีกับม้าแม่
ได้คนนำเรามาขึ้น
รวมตัวกันแล้วครับพี่น้องครับ
เสียงมันออกไปกิน
เฮ้ยก็เลยก็
บอกกำลังจิตแต่งตัวมา รู้ผลท้ายแล้วจะ
เอามาจะใส่นี่พี่บาท
ขยันโคตร
เอาไว้ใส่ตอน
ดีใจเลยเงี้ยไม่ไรดีใจโคตร
ไม่ใช่ยังตอนนี้ไม่เป็นตอนของ
สรุปแล้วสีไปปานทองไปครับเออ
เอาพ่อเขากินลาบ่ยังต้องไป
ฮะ
ไปส่ง
ตุ้มมองกูนี่ซูซีกับคุ้มตาปอมแปมเลย
พัฒนาการตุ่มม่องที่แรกที่สามอันตอนนี้
ที่แน่เลยใช่ไหมพวกเนี้ย
ยังว่าตอนที่ของไปบ้าน
เราคือปากเพิ่งอะไร
ของแอดมินอย่าสิถ่ายเพื่อน อันถ่ายเพื่อนเด้อ แอดมินหัวจะเจ็บท้องแล้ว คลิปมันจักนาทีแล้ว
แอดมินเห็นคือรถไหมปอดขี้ปูอ่างลางแก
โอ้ มันบวม มันเศร้าแล้ว เตะปากก็ได้
โอเค
แขกผู้มีเกียรติมาฮอดแล้วก็ฟ้าวกินข้าวกินน้ำให้เรียบร้อยเด้อ อย่าพาไปขนเต็นท์ขนไม้
เมื่อไรให้รับบทใดเดี๋ยวใกล้ๆ สิออกเขาสิบอกทีนึง
กางเต็นท์กาง
ชุดเอาชุดเอาหยังมานำบ่นี่ เอาสิแต่งตัว เอาชุดเอาหยังมานำบ่นี่
ก็บอกไปแล้วเขาสิกางไว้เฮ็ดหยังวะ ยังมันแรงเลย
โอ้ย ใส่สินสมัครกันแล้วล่ะก็แล้ว
เออ เอา
บ่จำเป็น
แม่เลียนตา แม่เลียนตา
ตาอีผากเอ้ย เออ เขาหกแน่ ตะเวนสองดวงสามดวง
อย่า อย่า อย่า
มันอย่างนี้
โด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  มันสิกลับไปนี่โด
วันนี้ขอกำลังใจจาก
ใส่ก็มาว่ะ
เอา เอา พี่รับก่อนผมเด้อ อุ้ย เดี๋ยว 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 เอาลำก่อน ลำก่อน นางยักษ์ ลำก่อน
ใช่ครับ
เอาเป็นผู้ใดเป็นผู้ใด
เนี่ยกูตีแม่ปิดบัง บ่เคย บ่เห็นมันจ้าเนี่ย
ข่อยเห็นเจ้าอยู่ เจ้า
คิดฮอดหนูบ่ คิดฮอดหนูบ่
ไอ้ครับ ขอ
ผู้ใด ผู้ใดฮะ
เออ เออ เออ
ตันตัน โอ้ย ตันตันปะนะ โอ้ย มาสิตัน
โดโดโด นี่
โดโดโด สวัสดีค่ะแฟน
โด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 
ป้าดา
เกี่ยวเลย เกี่ยวเลย
ลุงเอาเลย เดี๋ยว เดี๋ยว ล่าสุดเอิ้นตันตัน เอาไปน้อง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
น้องแบบนี้ใส่ อยู่ด้วยแม่คะ
นี่ของแบบ
เกี่ยวเลย ไม่ได้ยังมาฝากจับเอกว่าท่าน
เดี๋ยวก่อนที่ทำการแสดงครับ สิได้ประชุม
โอ้ มา ยกก่อน ยกครู
ถ้าหมู่ไหว้พระเด้อ คนดีเด้อ ถ้าหมู่ไหว้พระเด้อ
ยังไงนะ
เออ ผู้สนับสนุนไม่
อันนั้น
นอนเขาก็ตื่นเหงื่อแตกแม่ หมายความว่า
พากันกินลูกชิ้นนั่นแหละ
เอาไปเวทีกลาง
ไปแสมากิน
รถยังรถเวทีไก่
เอาเห็นเพราะก็ลุงออกมา
บ่ เฮาก็อยู่นี่
เปลี่ยนมาหอดก็นอนไป
พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง
มีปุ้นนะกับข้าว
ม่วน โอ้ แซ่บค่ะพี่น้อง มาแล้ว